ทางหน้าพระแล้ว เอาแต่ออกตัวยาวกว่าหมู่ คนคนจะหัวเล็กในร้านนี่จักหน่อย สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องนะแม่
สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้ตาโลสิไป ไปไส ไปตัดผม
ไปตัดผม
ตัดผมอยู่ไส
ตัดผมนี่
นี่ป้ายตัดตัดผม ป้ายตัดผม ตาโลก็ฮ้านเสริมสวยความหล่อความงาม มาเด้อพี่น้องเด้อเห็นบ่
ไปเด้อพี่น้องเอ้ย
ตัดผมตาโลเด้อ
ไปตัดผมพี่น้องเอ้ย
ตัดผมงามๆ
ตัดผมดำดำ
เว้าอะไรก็ไป
เบ้าออกไป
ช่างเอ้ย
เอ้ย
ตัดผมให้ข้าน้อยแหน่
ตัดผมเลย
อ่าเว้าอะไรก็ไปตาโลก็ ตาโลเขาฮ้านเสริมสวยความหล่อความงามเอาทรงเก่า ทรงผู้สาวหยิกแม่ จึกสร้างโจมขึ้น บ่แก้บ่เสือ แก้ก็ได้มันสิหนาวเนาะ เอาทรงได้ตลอด ทรงได้บอกสร้างนี่ไหม ทรงเก่า บอกดู ทรงเก่า
ซึ่งเอา
งามงาม
งามงาม
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
มาดีมาดี
มาเบิ่งตาโลตัดผมเด้อสิ บอกดู
อ่า
มาเบิ่ง
มาเบิ่ง
ตาโล
ฮัลโหล
ตัดผมเด้อ
ตัดผมเด้อ
งามงาม
งามงาม
ยังไง ยังไง หางยัง หางยังอันนี้ หางกิโลเหรอ
ตัดเดียว
เอาออกบ่
เอาออกบ่
เอาออกบ่ล่ะ
เอาออก
เอาออกบ่นี่ ฮะ ว้าว หางกิโลบ่ได้เอาออก ข้างหน้าก็ เอาเอาเอาหน่อยนึงให้มันยาวข้างหน้า ตะกี้ตัดผมไล่ไล่ตัด ถ้าตัดตอนมันนอน วันนี้โว้ย ตัดห่านแล้วเนาะตะโลเนาะ ตะโลลูกไผ บ้านใด เมือง แขวง ประเทศใด ขี้มูกคือออกแล้วเนาะ กินน้ำอมหลาย ประเทศลาวบ่ ตัดผมอยู่ร้านช่างแดง บ้านทวดนะพุ่นแหละ คุ้มโนนโรงเรียน ช่างแดงลูกน้องช่างดอน ยิ้มดูตลอด อ่าหลับตาดู อ่าเครียดดูซะเงาะดู งามแล้วงามแล้วตลอด เออบ้านได้ก็ลืมเลย เออ เมืองได้ก็ลืมเลย เออ ตะโลอายุได้สามขวบสามปีพี่น้องเอ้ย หลับตาดู เบะดู ไห้ดู ไห้ดู ไห้บ่เป็น อืม หัวบัดนี้ หัวเป็นบ่ พอพอพอหัวแห้งโพด อย่าตีอย่าตีอย่าตีสิแล้วแล้ว ตีอย่าตีสิแล้วนะสิตกตั้งนะ ตั้งสูงเด้พี่น้องเอ้ย ต้องเอานี่ก็หักแล้ว ช่องได้ตลอดช่องผู้ชายจิกแม่บ่ เออช่องชาวจิกแม่ โอ้ เป่าลมนั่นแหละ จันคนติด เย็นบ่ เย็นหลาย ข้างหน้าปะ เอาแต่ออกตัวยาวกว่าหมู่ คนคนถึงหัวเล็กเป็นล้านที่จักหน่อย งามเนาะตลอดเนาะ อย่าตีอย่าตี จริงนะ นะมีหมกเขียวออกอีกนะ กินขนมลาย อย่างนั้น ยกโป้แล้วแม่ นี่ยกโป้ไป ขอบใจเด้อพี่น้องเด้อ ที่เขาเบิ่งเขาชม น้ำสโลตัดผม ขอบใจละลาย ฝากกดซับกดไลค์ ขอบใจ อาทุญา บ๊ายบาย บ๊ายบายนะแม่
บ๊ายบาย.